สวัสดีครับวันนี้คนชอบเดินทางพาเพื่อนๆมา ชมภูมิปัญญาชาวบ้านวิถีชีวิตชาวบ้านในชนบทอีสานใต้ของเราเนาะ อันนี้ปลูกพืชแบบผสมผสานปลูกพืชบนขอบสระเพื่อน ปลูก หลายอย่างเนาะ อันนี้มีถั่วฝักยาวเพื่อนมีถั่วฝักยาวกำลังออกดอกแล้วเนี่ยเพื่อน กำลังออกดอก ใกล้จะได้กินฝักแล้วใกล้จะได้กินแล้วถั่วฝักยาวนี่ ในแปลงก็จะมีแปลงกระเทียมเพื่อนแปลงหอมแดงเนาะแปลงกระเทียมอันนี้แปลงกระเทียมมีผัก ปลูกแซมข้างๆแปลงรอบๆแปลงก็จะมีผักคะน้าสวยมากเลยเพื่อน คะน้าหรือกะหล่ำดอกน่าจะเป็นคะน้าแล้วก็กะหล่ำดอก เพื่อนสวยมากเลยนี่ ปลูกพืชแบบผสมผสานปลูกพืชหมุนเวียนเนาะ นี่ก็จะมีผัก ปลูกผักด้วยแล้วก็ปลูกหอมแดงกระเทียมด้วย หอมแดงล้มราบไปกระดินนะเพื่อนนี่ ไม่ใช่ข้าวเด้อเพื่อนเป็นหอมแดงเด้อนี่แต่ว่า ล้มเหมือนกันเนาะเขาสวยมากเขาเลยล้ม เจ้าของเอาสแลนมามุงไว้กันไม่ให้วัวมองมาเห็นเจ้าของอีกจะปล่อยวัวไว้ในทุ่งนาฝั่งนู้น อันนี้ก็ วันนี้มาเจอเจ้าของเพื่อนเอาฟางมาเก็บไว้ตรงนี้นี่ ฟางมาเก็บไว้ ฟางที่วัวกินไม่หมดฟางที่วัวเศษฟางที่วัวกินไม่หมด ทิ้งไว้ก็รกคอกรกอะไรเนาะเจ้าของก็ใส่รถเข็นมาก็ เอามากองไว้ตรงขอบสระตรงนี้ เพื่อ หอมแดงกระเทียมเขาแก่แล้วก็พอถอนได้เขา ถอนกระเทียมหอมแดงเสร็จก็ต้นพริกก็จะโผล่ขึ้นมาเพราะว่าเจ้าของ หยอดเมล็ดไว้แล้ว เป็นแถวเป็นแถวไว้แล้ว พอถอนกระเทียมหอมแดงเสร็จเอาผักออกเสร็จ ก็จะกลายเป็นแปลง พริกเพื่อนๆกลายเป็นแปลงพริกเนาะ นี่เป็นการปลูกผัก ปลูกพืชผักแบบผสมผสานเพื่อนหมุนเวียนเนาะ ได้ทุกฤดูกาลเลยหมุนเวียน หมดจากหอมแดงหมดจากแปลงผักก็จะกลายเป็น พริกเนาะ จะกลายเป็นแปลงพริกไป ออกดอกแล้วเพื่อนนี่ อันนี้ก็ถั่วฝักยาวออกดอกแล้วนี่ เดี๋ยวเข้าไปดู สระน้ำอายุเป็น100 ปีแล้วสระน้ำนี่ โอ้เจ้าเมื่อกี้มาก็เห็นเจ้าของเอาฟางมาพอดี ขนฟางใส่รถเข็นมากองไว้ตัวนี้พอดี มีร่องน้ำมาจากทุ่งนาด้วยนี่เพื่อนนี่เป็นทุ่งนา น้ำไหลมาจากหมู่บ้านไหลมาทำทุ่งนามาก็ทำร่องให้ไหลลงมาตาม นี่ไหลลงมาตามร่องน้ำนี่ไหลมาลงมาหาสระน้ำ เก็บกักน้ำไว้ รดผักตอนช่วงฤดูแล้งแบบนี้เนาะ นี่ สระน้ำเนี่ยอายุ ประมาณ100 ปีขึ้นแล้วเพื่อน ตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายขุดเองเนาะ ขุดเองไม่ได้จ้างรถขุดหรอกเพื่อน นี่ ก็อยู่มาแบบนี้มา เป็น100 ปีเนาะ เอาไว้ปลูกต้นหอมปลูก ผักบนขอบสระแบบนี้เนาะ ไว้ให้วัวกินตักให้วัวกินช่วงหน้าแล้งแบบนี้เนาะ ขุดเองเนาะเจ้าของคนสมัยก่อนนี่ขุดสระขุดบ่อเองได้เพื่อนไม่ต้องจ้างรถขุด ไม่ใช่บังคับให้ขุดเดินเพื่อนขุดเองเนาะ ไม่ใช่เขมรขุดเดินเพื่อนคนไทยนี่แหละขุด <laughs> คนสุรินทร์เนาะ ขุดสระเองเพื่อน สมัยก่อนนี่ขุดบ่อขุดสระลงแขกกันช่วยกันขุด คนสมัยก่อนนี่ช่วยกันดีกันเพื่อน สามัคคีกันเนาะ อันนี้ก็ เป็นบรรยากาศช่วงเย็นเนาะพาเพื่อนๆมาดู การปลูกพืชผัก ผสมผสานปลูกแบบหมุนเวียนพึ่งพาตนเองเนาะ เลี้ยงวัวนำมูลวัวมาใส่ผัก ก็ เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเป็นวิถีชีวิตชาวบ้านในชนบทสุรินทร์เรา ช่วงหน้าหนาวช่วงหน้าแล้งแบบนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะ ขอบคุณทุกเลิฟขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่สนับสนุนช่องของเราเนาะเพื่อนๆอย่าลืมสนับสนุนช่องของเรา ก่อนจบคลิปเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามเนาะกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ถ้าเพื่อนๆกดติดตามก็จะ ได้รับการแจ้งเตือนเวลาเราอัปโหลดคลิปใหม่ๆ